มันไปแล้วมั้งมันไปแล้วมันไม่มาแล้วเข้าบ้านตมเลยแล้วกัน ได้ยินเสียงนะข้างบ้านอะ
ไล่บีมีห่อ โฮมโปร
ตรงไหน พูดต่อดิลิโอ
เลยโฮมโปรมาแถวบ้านเราพี่
หลังขวาแตกหลังขวาแตกหลังขวาแตก
พูดต่อตรงไหนต่อตอนนี้อยู่โฮมโปร
บ้านเราบ้านเรา
พี่ตามมาพี่ตามมาเอาผมมาลุมผมมาช่วย
ล่วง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 
ไปเอาเลย
มาช่วยมันดิ
ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้วลงไปเอาหน่อยลงไปเอาหน่อย
โอ้ยิงไม่ได้อีกไอ้เหี้ยมันกินยา
ไม่ต้องฝืนนะไม่ต้องฝืนนะไม่ฝืนนะ
ไปเอาเลยตัวเดียว
เฮ้ยมันจะโคนน้ำเหี้ยอะไร
ร้องเหี้ยอะไรกูดักอะไรร้องเฉยร้องเฉยไอ้ดักมันเลยดักข้างหน้ามันอะ
เพื่อนมานะเพื่อนมานะข้างบนนะพี่
ควายนั่งเหมือนหนีขยายควาย
เอาดิเดินไปเอาดิกินยาวิ่งดิกินยาวิ่งไปเอามันเลย
โลเซียโลเซียโลเซีย
อย่ายิงอย่ายิงซีวิกซีวิกขาวกู
มึงโยนยิงมันมึงโยนยิงมันเอาเหี้ยดิเอาเหี้ยดิเอาดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจมมันดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจมมันไอ้เหี้ยจมมันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจมมัน
ถนนนะ
จมลงมา
แต่ละวะมันอยู่ไหนวะ
คุกหน้าคุกพี่ หน้าคุกแล้ว เหินซ้ายเหินซ้ายกลางหัน
หลุดแทนเพื่อนได้นะอันเนี้ย ไม่ต้องวอลลี่เลย
เฟอร์แดงเฟอร์แดงมันมานะเฟอร์แดงมันมานะ
กูได้เพื่อนกลับนะกูได้เพื่อนกลับนะ
ได้ยัง ได้ยังได้ยังกับไอ้ซูป้านะ
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเราได้เกียร์นะ
ยิงให้กูดิมึงยิงให้กูกูจะขับ
ตรงไหนตรงไหนบัสพูดต่อดิถามว่านะ
ไม่ต้องแล้วพี่ผมได้เพื่อนมาแล้วผมได้เพื่อนพี่ต๊อดผมเองพี่ผมเอง
บ้านเราดีมาบ้านเราดี
ซีวิกผมเองซีวิกผมเอง
โอเคโอเค
ผมจะขอซ่อมนะ
โอ้ยชวนแป๊บเดียวจะพังไอ้เหี้ย
บ้านเราหน่อยมาบ้านเราหน่อย
หนึ่งเดียว
เอาแม่งดิ ล่วงมาเด็กวี จอกเหี้ย มันจะหนีไหมเด็กเหี้ย
รถพังรถพัง
กูโดนไอ้เหี้ยรถพัง
พังหน้าบ้านตำรวจเลย
บ้านข้างบ้านข้างบ้าน
ข้างบ้านมา
ข้างบ้านข้างบ้านเร็วๆข้างบ้านข้างบ้านรถพัง
บ้านหน้าบ้าน
ได้เลยนะดีแล้ว
ไอ้รถออดี้สีอันนี้มันนะ
เฮ้ยมึงเอานักเลง StarTown ดิเนี่ยกูเจอเนี่ย กูเจอนักเลง StarTown
ถอนงอกเลย
วาง EP ไม่ไหลสัตว์
วางดิวางดิวางดิวางไปเลยวางไปเลยวางไปเล่นเล่นเลย
ขอทานไม่ใช่แกขอทานเป็นควยอะไรเป็นควยอะไรขอทานไอ้เชี่ยขอทานไอ้เชี่ยขอทานวงไฟเป็นควยอะไรอ่ะเป็นควยอะไรไอ้เชี่ยขอทานไอ้เชี่ยขอทานขอทานไอ้เชี่ยขอทานไอ้เชี่ยขอทานไอ้ควาย
ไอ้ขยะมึงขอทานไอ้เหี้ยขอทานมึงขอทานมึงขอทานไอ้แว้นไอ้ตัวแว้นไอ้ตัวแว้นไอ้ตัวแว้น
ตัวแบนเฉยเฮ้ยกูล้มกูล้ม
ล่วงล่วงไอ้เหี้ยนี่โง่ล่วงเอาเด้เอาเด้
เย็ดเอาเดี๋ยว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 
มาเติมมาเติมอีกมาเติม
เติมกูดิมาเติมกูดิมาเติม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 ดิไอ้หมอไอ้โง่ไอ้หมอมันโง่ไอ้เหี้ยหมอมันโง่มาดิมาดิมาดิ
ไอ้ยิงดิยิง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 ให้ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงดิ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 
ฟิกเฟียง
ตัวเขาอยู่ข้างบน
นี่ไงลงไปแล้วลงไป
เดี๋ยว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 
ยิงต่อยิงต่อ
มาเชนบวก3ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
กูมาแล้วครับอีเหี้ยขยะมีแต่ตัวงง
เขาเพื่อนโดนบังเขา
โอ้โหเหี้ยอย่างแรงไอสัตว์โดนไอเหี้ยหมอไอเหี้ยปั๊มก่อยังไม่ทันเลย
ตายดิน้องรออะไรล่ะ
โดนไอเหี้ยหมอไอเหี้ยแม่งบวก3อย่างแรงหลุยเบามันดังขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เลเป้าไอ้ที่ในชูยหังเลเป้าชูยหังเลเป้า
กูอะไรเพื่อนกูในวันตบมือไอ้สัตว์ไอ้เสี่ยว
เด็ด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 
มึงใช่ชูยหังเลเป้า
มึงชอบเหรอบัฟเรื่องชูไอ้สัตว์มึงชอบเหรอไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างจนไอ้เหี้ยหัวเหลืองอย่างจนอ่ะไอ้เหี้ยหัวเหลืองอย่างจนอ่ะสภาพไอ้เหี้ยตัวขอไอ้เหี้ยนี่ตัวขอเลยกูบอกให้ไอ้เหี้ยนี่ตัวขอเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวขอเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ปืนบวกเหี้ยจนไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยปืนบวก3เหี้ยจนไอ้เหี้ย
เหี้ยมานั่งร้องดิภาวนาดิสัตว์ดูกูแดกตังค์
ไอ้เหี้ย
จอเรื่องชูไอ้
เหี้ยปืนบวก3อยู่เลยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยจนไอ้สัตว์ไอ้กากไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เด็กเหี้ย
อย่าไปอย่าไปอย่าไปไม่ดังไม่ดังเท่ากับพี่
ตัวขอเลยไอ้เหี้ยนะไอ้เหี้ยนี่เหี้ยเนี่ยตัวขอเลยสัตว์
ทิ้งไว้ทิ้งไว้เฉยแล้วก็ด่าแม่งเลย
ตัวขอเลยเหี้ย
ไม่ดังเท่ากับเท่ไม่ดังเท่ากับเท่
ไม่ใช่อย่างมึงอะขอทานไอ้สัตว์ไม่ใช่ว่ากูไอ้เหี้ย
ตัวขอเลยเหี้ย
ชุกคุกมาชุกคุกมา
พี่เกตวะ
เฮ้ยมันออกจากบ้านไปอ่ะ
ไม่ดังเท่ากับเท่เอ้ยดุยดุย
ไอตัวไหนวะด่าพี่กูอ่ะฮะไอ้เหี้ย
เกียร์ไฟเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ชอบเหรอ
เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ฮะมึงชอบเหรอไอ้สัตว์
เหี้ยจนไอ้สัตว์สกินไม้กูชีสกินไม้กูชีวิตมึงได้ไอ้สัตว์
เย่เย่เด็ด
ชีวิตมึงได้ทั้งชีวิตไอ้เด็กเหี้ย
เย็ด
บ้าไปแล้วเข้าใจไหมไอ้สัตว์ไอ้เสี่ยวมึงโดนกูแล้วไอ้เหี้ย
โดนอะไรวะ
มึงโดนกูอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้น้องเอ้ยมึงฟังกูนะฟังกูนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวที่กูอุ้มอยู่ไอ้สัตว์ตอนไฟจริงเกาะเหลือ29ตัว AD 10ไอ้เหี้ยแต่ตัวฟรีเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวกากเลยเหี้ยขี้โม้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 
ขี้โม้
ขี้โม้ขี้โม้คุยแล้วกูตบฟรีหลุดไอ้สัตว์ตบฟรีหลุดอ่ะรู้จักปะ
มา
ตบฟรีหลุดอ่ะไอ้สัตว์ตบฟรีหลุดอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตีตายตีตายตีเลยชิขยะ
สัตว์ทำทรงไอ้เหี้ยทำทรงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลงตัวเลียเลยพวกมึงลงตัวเลียเลยเชี่ยใหญ่ลงตัวเลียเลย
มึงเป็นเชียอะไรเฮียเปาเดี๋ยวกูได้เฮียเปาบ้างนะ
ทำทรงคุยไอ้สัตว์เหี้ยเป่าไอ้สัตว์เหี้ยเป่าเหี้ยน้ำตีนไอ้เหี้ยเอาตีมาไอ้เหี้ยเป่านะ
เย็ดเย็ด
ตีลงมาไอ้เหี้ยเป่าได้
ไอ้เปาไปในเกมก็ไม่ได้ของไอ้เปานะครับไอ้ควายไอ้เชี่ยเปานะครับไอ้ไฟอย่างกากเลยเดินอย่างนัวเลยไอ้น้อง
เย็ดเย็ดโอ้ยนี่เลอะเทอะแล้วเนี่ยอันนี้เลอะเทอะละ
เว้ยตัดในไฟนะครับไอ้เชี่ยเปาอย่างกากเลยครับที่เอายาวไว้อยู่นะครับเพราะอยากเลียของนะครับไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเก่า29ตัวไอ้ฟรีไอ้โง่
ไอ้ควายไอ้เปาไอ้เปาขอของดิเปาไอ้เปา
เย็ดหล่อหล่อต้องเสียงดังต้องเสียงดังด้วย
ควายด่าพี่ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
เฮ้ยหล่อ
ไอ้เหี้ยเล่นอย่างกากเลยในไฟไอ้เชี่ยควายตัวฟรีเลยเปา
ตัวเหี้ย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 
ตัวเหี้ย ไอ้เหี้ยเจนไหนก็เจนไหนก็โง่เอานะที่เอาไว้ในเกมเพราะว่าอยากเลียของเปานะครับพี่กูไม่ได้พี่กูมีทั้งสมองมีทั้งฝีมือเลยเชี่ยเปามันมีคุยอะไรเลย
ร้องดิสวยสวยมึงร้องดิคิดเยอะคิดเยอะไอ้โง่ไอ้ยากูด่าเหี้ยเปามึงจะร้องนะกูด่าเหี้ยเปามึงจะร้องนะ
ร้องดิร้องดิเหี้ยดิ้นดิเหี้ยดิ้นแทนดิเหี้ยริ้วล้อไอ้ควยเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย
เย็ดริ้วหล่อ
เหี้ยควยเก่งกันจริงกันเองเหี้ยแก๊งกากควยแต่กี่รอบแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่แคนพี่เปาจัดเลยเนี่ย
เลยควายตัวมึงอะตัวขอทานเลยเหี้ย
ร้องดิมึงร้องดิมึงร้องดิเหี้ยเรากูดังร้องดิกากเหี้ย
เหี้ยตัวเหี้ยตัวขอเลยสัตว์
1457
ควาย
ไอ้เหี้ยเอ็มบีตาขอไอ้สัตว์เหี้ยเสี่ยว
ตัวผลประโยชน์ควาย
ควาย
ร้องดิร้องดิมึงโดนด่ามึงร้องดิดิ้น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 ดิมึงกาเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เรียบอสเว่งดิเรียบอสเว่งดิเรียบอสเว่งดิ
ใครมันแคนพี่เปาวะแค่เธอแบบด่าผมมัน ไม่รู้อ่ะ นั่งฟังนะ
ตัวเลียเหี้ยกิโม เลียชิบหาย
โจ๊กเกอร์ตัว
ขี้โมไอ้ขี้โมไอ้พี่หมีขี้โมไอ้หมีขี้โม กาบ่เหี้ยมันกาบ่เหี้ยกาบ่ไม่กาบ่ไอ้คุยกาไอ้ขี้กาบ่คุย
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวขี้โม้เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยในตัวขอเลยสัตว์ขอโมขี้โมไอ้เหี้ยตัวเหี้ยขี้โม
มันแขนไอ้เคนเลยขนาดนั้นเลย
ไอ้สีมือยังกากเลยเหี้ยขยะ
เหี้ย
โอ้โหโอ้
พี่ขยะดิ้นเนี่ย
พี่เปาครับขอไข่มุกได้พี่ขอไข่มุกได้พี่เปาขอไข่มุกได้พี่
จัดตัวหาเหี้ย
ขอชุดตีบุกสี่
ร้องดิร้องดิเหี้ยคุยมีแต่เสียสมองไม่มีเหี้ยสมองไม่มีขี้กาขยะ ดิ้นดิแดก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 ดิ้นดิขี้ขยะ
เหี้ยด่าคนอื่นจนเนี่ยปืนบวกสามเนี่ย
ไอ้เหี้ยเลยตัวจนเลย
ร้องดิร้องดิร้องดิเหี้ยเดี๋ยวพวกมึงเด็กโง่เหี้ย
สามอยู่เลย
แบบ
skin ไม้ซื้อชีวิตมึงได้ในชีวิตแต่เหี้ยเหี้ยเสี่ยว
skin ไม้ซื้อชีวิตได้ทั้งชีวิต
เสี่ยววัวเหลือง
ร้องดิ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 
เดี๋ยวนะ skin ไม้อันหนึงมันซื้อได้ทั้งชีวิต skin ไม้อะไรวะ
ชีวิตมึงได้ขึ้นกูบ้าเสี่ยวไอ้ควายเหี้ย
ดิ้นดิมึงดิ้นดิ
ครับไอ้ตัวขยะเลยครับที่เอา
โอ้ชีวิตมัน
ข้อแรกคือไอ้เปามีของครับข้อสองคือเปาไม่มีสมองครับไม่ใช่
โอ้โหร้องเขาไม่มีสมอง
ฟังไปเกตดิฟังไปเกตดิ
เอาศพไปทิ้งเขาทิ้งป่าทิ้งที่อะไรป่า
ร้องเขาไม่มีสมอง
หัวม่วงเหมือนกูเลยเหี้ยขยะคนละชั้นไอ้น้องมึงไปเปลี่ยนสีด้วยนายเสี่ยว ได้ยินป่ะได้ยินไปขี้โง่ขยะ
เอ้ย กูว่ากูได้ตัวหนึ่งกูเอามาบัฟเล่นเลยแม่งดีไหมวะ ได้ปุ๊บเอาขึ้นรถแล้วก็มาบัฟเล่นๆอ่ะ เนาะได้ตัวหนึ่งเอามาบัฟเล่นๆเนาะ เอามาบัฟเล่นๆอ่ะ ไอ้นั้นแค้นพี่เปาจัดเลยนะ คนมันไม่แค้นมันบัฟทีสองทีมันก็นั่นแหละไอ้นั่นแค้นนั่นน่ะแค้นจัดเลยนะออกลูกแค้นเลยนะ อิจฉาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนมีปมอิจฉาน่าจะแบบดูเยอะว่าเขาแจกของอะไรกันทำไมแม่งกูแม่งไม่ได้อย่างนั้นเรื่องวะกูต้องมานั่งเล่นมาต้องมาฟาร์มมานู่นมานี่มานั่น เหี้ยเหนื่อยชิบหาย กว่าจะได้ของแต่ละอย่างแม่งมานั่งขอไหนๆก็ไหนๆแล้วกูขอระบายหน่อยเถอะ เพราะกูอิจฉาเขาไง กูต้องมานั่งฟาร์มมานั่งเล่นมานั่งงัดมานั่งอดตาหลับตานอน ถูกไหมมาอดหลับอดนอนไอ้เหี้ยเพื่อมาอะไรเพื่อมางัดร้านเพื่อมานู่นมานี่ไอ้เหี้ยพวกมึงได้ของฟรีไง รวยจัดเย็ดแม่ copper อันนึงของฟรีที่เขาแจกครบเวลาแม่งยังเอาอ่ะ กูจะรั่ว รวยจริงป่ะเนี่ย